รับซื้อ 5 บาทรัชกาลที่ 9 เหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านฮะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อจริงๆ FC ฮะ ซื้อจริงๆลองไปสังเกตดูให้ดีใครที่มีป.ปลารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว วันนี้ป.ปลานำมาครบชุดเลย FC ฮะมานำมากันครบชุดเลยสำหรับ เหรียญ5 บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 หายากในตำนานที่ป.ปลาเคยนำเสนอออกไปว่าเหรียญ5 บาทครุฑตรง FC ฮะที่มีการผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ย มีถึง5 ปีพ.ศ. ด้วยกันเพียงแต่ว่าไม่เปลี่ยน FC ฮะไม่เปลี่ยนปีพ.ศ. หรือพุทธศักราชบนหน้าเหรียญก็ยังคงใช้ปีพ.ศ. 2525 หมด ทุกปี แท้ที่จริงแล้ว FC ฮะเหรียญชุดนี้นั้นผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2525 26 27 28 และ 29 ตรงนี้เป็นเหรียญที่ป.ปลารับซื้อเข้ามาเก็บไว้ตั้งแต่นานแล้ว FC นะก็ รอดูกันก่อนว่า จะมีนักสะสมท่านใดส่งมาหรือเปล่า วันนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อป.ปลามีตัวอย่างอยู่เหรียญหนึ่ง นะป.ปลารับซื้อปกติแล้วเนี่ย จะซื้อกันสูงสุดเนี่ย FC ฮะถ้าเป็นโค้ด25 26 27 28 29 ราคานี่จะไม่ถึง 1,000 บาทสักเหรียญเลย ไม่ถึงสักปีเดียวต่อให้ไม่ผ่านการใช้งานผิวทองจับกระดับนี้ รับซื้อไม่เคยถึงเหรียญละ 1,000 บาทแต่วันนี้ป.ปลามีให้ดู ป.ปลามีให้ดู1เหรียญเป็นเหรียญจริงๆด้วย FC ฮะใครที่มี ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขป.ปลารับซื้อถึงเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นราคาสูงเลย FC ในยุคปัจจุบันวันนี้ เดี๋ยวป.ปลาให้ดูกันก่อนเลยนะ ทุกเหรียญ FC ฮะเหรียญ หมุนเวียนส่วนใหญ่ส่วนมากแล้วจะมีการปั๊มในรูปแบบ ด้านก้อยด้านหัว หรือจะเป็นด้านหัวตั้งหมุนกลับ FC ฮะด้านก้อยแบบนี้ก็จะสลับด้าน ตรงกันแบบนี้ตรงกันสลับด้าน FC นะฮะนะเนี่ยสลับด้านแบบนี้หมดทุกเหรียญเลยนะฮะ หมดทุกเหรียญเลยยกเว้น โค้ด26เหรียญนี้ FC ฮะ โค้ด26เหรียญนี้เท่านั้น ที่มีราคาแพงถึง 1,000 บาท โดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ย FC ฮะโค้ด26เนี่ยเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากที่สุด ในชุด นี้กันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ด25 27 28 และ 29 ราคายังไม่ถึงพันแต่ปาปามีโค้ด26ซึ่งเป็นโค้ดที่ผลิตน้อยที่สุดโค้ดก็ดูที่ตัวนกวายุพัก FC ฮะนะที่ตัวนกวายุพักนั้นจะบ่งบอกถึง ปีที่ผลิตนะก็เป็น ที่ตัวนกวายุพักใน FC ทุกเหรียญเลยจะเป็น เลข2กับเลข5โค้ด25เลข2กับเลข6โค้ด26โอเคนะจนถึงโค้ด29เลยจะมีเลข2กับเลข9เช่นเดียวกัน ทุก โค้ดที่ผ่านมา ปาปารับซื้ออย่างโค้ด26เนี่ยผลิตน้อยที่สุด 100,000 เหรียญ FC 100,000 เหรียญปาปาเคยได้เข้ามาเป็นโอ้โหไม่ใช่น้อยเหรียญเหมือนกันแต่ไม่เคยมีราคาถึง 1,000 บาทสักครั้งเลยอย่างไปสูงสุดก็ไม่เกิน600ที่ปาปารับซื้อไว้แต่คลิปนี้ มีความพิเศษ FC ฮะมีความพิเศษคาดว่าจะเป็นเหรียญแรกและเหรียญเดียว ในช่องปาปาก่อนดีกว่า น่าจะเป็นเหรียญแรกและเหรียญเดียวที่ปาปามีการค้นพบค้นเจอกันขึ้นมา มี FC ฮะว่าจะอยู่กับใครเท่านั้นเองถ้ามีแบบนี้อดใจรอ FC ฮะปาปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว เอาแค่ตัวอย่างตรงนี้นะ FC ปาปาให้ 1,000 บาทเลย มีความพิเศษเพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง ที่ปาปาให้ราคา 1,000 บาทเนี่ย เพราะว่าปาปาเห็นว่าเป็นโค้ดหายากอันดับหนึ่งอยู่แล้วปกติโค้ดหายากโค้ด26คามือปอปาเนี่ย FC ใช่ไหมฮะสวยสุดเนี่ยปอปารับซื้อให้ราคาสูงถึง600 บาทกันเลยทีเดียวแต่เหรียญนี้ สวยสุดยังไม่พอ FC ฮะ แล้วยังมีการปั๊มผิดพลาด จริงผิดพลาดนี่ไม่เยอะแต่ปอปาให้ในนามของเหรียญหายากอันดับที่1ด้วยแล้วก็เป็นเหรียญแรกด้วยที่ปอปา เจอปอปาพบปอปาค้นเจอค้นพบ FC ฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน อ่ะ FC เห็นนะฮะปอปาจะตั้งด้านก้อยเนี่ยขึ้นตรงเลยตามฉาก เพราะเมาส์เขาจะได้ฉากอยู่แล้ว สังเกตดูนะฮะ พญาครุฑตั้งตรงไม่มีเอียงไปไหนเลย FC ฮะ ทีนี้เราลองมาสังเกตดูด้านพลิกกลับหลังกัน FC ฮะถ้าใครมีแบบนี้ปอปาให้เหรียญละ 1,000 บาท อ่ะ FC ฮะ เรามาดูไปพร้อมๆกัน หมุนยังไงก็ได้ FC ฮะเพราะปอปาตั้งไว้ตรงแล้วและฉากเขาเมาได้ด้วย FC ไม่ต้องห่วงนะฮะ อ่ะ ใครที่พบเจอ พระเศียรเอียงระดับนี้พระเศียรเอียงแบบนี้เอียงไม่เยอะด้วย FC เอียงพอเห็นว่ารู้ว่าเอียงเห็นไหมฮะเนี่ยระดับเนี้ย FC นะปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นโค้ด25 26 27 28และ29เนี่ยทุกเหรียญฮะจะสลับด้านแบบเป๊ะ จะสลับด้านกันเลยแต่เหรียญนี้เขาสลับด้านเหมือนกันแต่เขาสลับด้านแล้วทางด้านพระเศียร เนี่ยจะเอียง FC ดูเอานะฮะ นะใครมีแบบนี้ปอปารับซื้อให้ราคาสูงสุด FC ฮะ ถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียวสำหรับพระเศียรเอียงแบบนี้นะฮะ เราพูดถึงแค่พระเศียรเอียงหรือถ้าใครมีพระเศียรขวางพระเศียรตรงเป๊ะไม่ต้องเป็นห่วง ราคาสูงกว่านี้แต่ว่าปอปาไม่มีตัวอย่างเราไม่พูดถึงละเดี๋ยววันหลังค่อยพูดถึงกันวันนี้เราพูดถึงแค่พระเศียรเอียงก็พอ FC ฮะพระเศียรเอียงเดี๋ยวนี้แพงยิ่งกว่าพระเศียรตรงพระเศียรขวาง เพราะเหตุใด FC ฮะเพราะเขาเป็นโค้ด26นะเขาเป็นโค้ด26ไม่ผ่านการใช้งาน ผิวนิกเกิลน้ำทองจับเลย FC น้ำทองจับบางๆถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วมีการค้นพบว่าเป็นรูปแบบของพระเศียรเอียง นี่เอียงจริงๆให้ FC ดูนะฮะ อ่ะ ใครเจอแบบนี้ปอปายินดีจ่ายเหรียญละ 1,000 บาทถ้าเป็นโค้ด26นะถ้าเอียงระดับเดียวกันถ้าหากเป็นโค้ด ถ้าหากFC ดูนะฮะถ้าหากเป็นโค้ด25 FC ฮะปอปาก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ลดหลั่นกันลงไปทางด้านราคาเดี๋ยวมาว่ากันนะถ้าเป็นโค้ด26ก็เช่นเดียวกันนะ FC ราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปโค้ด28 29ราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปวันนี้ทำเป็นคลิปแค่พระเศียรเอียงราคา 1,000 บาทก็พอนะแต่ถ้าใครมีพระเศียรขวางและพระเศียรตรง ราคาสูงกว่านี้อีก แต่ปอปาไม่มีตัวอย่างปอปาอยากจะทำแค่ตัวเองมีตัวอย่างอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะเอา FC วางไว้ด้านบน อ่ะเราสังเกตดูนะฮะว่าจะเป็นโค้ด25เอาง่ายๆว่าคุดตรงปีพศ 2525 เนี่ย FC ฮะอ่ะพลิกดูนะฮะตั้งปอปาตั้งด้านก้อยไว้ตรงเลยตั้งฉากให้ตรงแล้วทุกเหรียญนั่นแหละก่อนจะมาทำคลิปนะอ่ะพลิกดูฮะ อ่ะเห็นไหมก็ตรง อ่ะพลิกดู ถือว่า FC ฮะเป็นเหรียญแรกในช่องของปอปาเลยนะที่มีคนพบในรูปแบบของหายากอันดับที่1แล้ว FC ฮะ ก็อย่างเจอพระเศียรเอียงกันนะเอียงถือว่าชัดเจนด้วย FC โอเคนะฮะมาถึงเหรียญสุดท้ายแล้วนะ FC ฮะด้านก้อยตั้งตรงดิ้งแบบนี้เราหมุนเลยถ้าเหรียญปกติธรรมดาก็จะสลับด้านนี้แนวเขาจะตรงกันเลยนึกออกไหมฮะไม่มีเอียงมีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น FC เอาลองสังเกตดูนะฮะ นะการใส่เมาส์แล้วตั้งดูนี่จะดูง่าย FC เพราะเมาส์เนี่ยเขาทำเป็นฉากองศามาแล้วนึกออกไหมฮะเพียงแต่เราตั้งด้านก้อยให้ตรงเท่านั้นตั้งด้านก้อยให้ตรงเท่านั้นนะโอเคนะฮะเมื่อหมุนปั๊บเหรียญเขาผิดพลาดเอียงเขาจะเอียงไปทันทีเลยนะถ้าใส่มือหมุนเนี่ยปาไม่ค่อยแม่นยำ พอเราใส่เมาส์อย่างนี้ดีกว่าเอาใครที่มีฮะ ปอปารับซื้อเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9เหรียญละ 1,000 บาท โค้ด26 FC ขอแค่เป็นเหรียญพระเศียรเอียงแบบนี้เท่านั้น ไม่ยากเลยปอปาให้เหรียญละ 1,000 บาทโดยปกติธรรมดา สวยจัดๆแบบนี้ไม่เกิน500 ถึง 600 โค้ด 26 นะแต่เหรียญนี้ปอปา ให้ถึง 1,000 บาท ไม่ผ่านการใช้ผิวสวยจัดๆไม่มีตำหนิได้ 1,000 บาทแน่นอนส่งก่อนได้ขายก่อนเพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่ปอปาตั้งมาเองค่อนข้างสูง ถ้าหากบังเอิญปอปาได้มาหลายๆเหรียญ FC ฮะ2 ถึง 3 เหรียญแล้วราคาจะล่วงไปเหมือนพระเศียรเอียงธรรมดาให้แค่ราคา ตามจำนวนการผลิตที่หายากระดับนะเท่านั้นเท่านี้ไปโอเคนะฮะเหรียญนี้ถือว่าราคาแพงเพราะมีความพิเศษอ่ะใครที่มีนะฮะรีบส่งนะปอปาบอกก่อนนะฮะ ใครมีให้รีบส่งหากปอปาได้มาก่อนแล้วเนี่ยปอปาจะทำราคาลงไปราคาเดิม โอเคไหมฮะปกติพระเศียรเอียงเนี่ยจะรับไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมอ่ะถ้าเหรียญอย่างนี้ก็จะรับกันถ้าไม่มีความพิเศษเป็นโค้ด26เราก็จะรับกันประมาณ เพิ่มหน้าเหรียญไปอีก100ใช่ไหมฮะอะไรประมาณเนี้ยจากปอปารับซื้อ600ก็เป็น700ใช่ไหมเพราะถือว่าเอียงอะไรประมาณนี้แต่ปอปาเนี่ยให้ถึง 1,000 บาทฉะนั้นใครเจอก่อนรีบส่งขายก่อนนะคลิปผ่านไปเป็น7 วัน 10 วัน 20 วันเป็นเดือนแล้วจะมาขอราคาเดิมหากปอปาได้เหรียญเข้ามาก่อนปอปาบอกเลยฮะโอกาสที่จะได้ราคา 1,000 บาทค่อนข้างจะยากเพราะว่าปอปาตั้งราคาขึ้นมาเองเพราะโดยปกติธรรมดาแล้วเหรียญ5 บาทครุฑตรง ไม่เคยมีราคาที่จะสูงระดับนี้หากเป็นรูปแบบของพระเศียรใหญ่นึกออกไหมฮะอ้าวใครที่มีฮะดูให้ชัดเจนนี่คือพระเศียรเอียงจริงๆ FC เห็นนะฮะเนี่ยเอียงระดับเนี้ยปอปาให้เลยเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียว